สวัสดีครับสวัสดีช่วงเช้าๆนะครับของ เช้าวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะ ก็คือเป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันเสาร์ หลายๆคนก็พักผ่อนอยู่บ้านเนาะ หรือว่าหลายๆคนก็ออกไปเที่ยวข้างนอกพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวนะครับ ยังไงก็รักษาดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ จะเดินหน้าด้วย ถ้าจะเดินหน้าได้ถ้าร่างกายเราแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้น รักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับ ถ้าใครอยู่บ้านก็แบบมาดูบรรยากาศ เขียวๆนะครับ บรรยากาศเขียวๆ พันไม้ใบหญ้ากับผมนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับวันนี้ โอ้โห ผีเสื้อตอมด้น ผกากอง นะฮะ อืม ก็วันนี้ในสวนนะฮะ ในสวนก็มีการ ตัดต้นไม้ใหญ่นะครับ เพราะว่ายังตัดไม่หมดนะฮะ เหลือ ต้นสักนะครับ ยังเหลือต้นสักยัง ตัดไม่หมดนะครับ เหลือสองต้นนะฮะ ต้นนี้รู้ชื่อแล้วนะฮะ ชื่อต้นเวอร์บิน่านะครับ ชื่อต้นเวอร์บิน่า นี่เลย เขาจะดอกแบบสีม่วงชูช่อออกมา นำเสนอช่อออกมาของเขาอย่างสวยงามนะครับ เลม่อนต้นนี้เหมือนจะได้ที่ละ ข้างในเป็นพันธุ์อัสสัมนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นยูเรกานะครับ เหลืองสวยเชียวนะครับ ก็ยังไงวันนี้วันเสาร์นะครับ ก็ เดินทางเที่ยวยังไงหรือว่าเดินทาง สวัสดิภาพกันทุกคนนะครับ เพราะว่าแบบ รถลาอะไรทุกวันนี้บนท้องถนนเยอะๆนะครับ นี่ทุกคนครับต้นนี้ อ่า ดอกนี้เริ่มจะโรยไปแล้วนะครับ วันนั้นผมถามชื่อไปนะครับ มีคนตอบมานะฮะ มีคนตอบมานะครับ เขาชื่อต้น ผีเสื้อแสนสวยนะครับ สมชื่อไหมครับ อ่า นี่ให้ดูชัดๆเลย สมชื่อไหม เขาชื่อต้นผีเสื้อแสนสวยนะครับ มีทั้ง มีทั้งหนวดผีเสื้อ มีทั้งปีกผีเสื้อ มีทั้งหางผีเสื้อเลยนะครับ โอ้ ธรรมชาตินี่แบบ สร้างสรรค์มาแบบให้เราดูจริงๆเลยนะครับเนี่ย ผีเสื้อแสนสวยนะฮะ เนี่ยด้านข้างนะครับ ก็จะเหมือนตัวผีเสื้อเลยนะครับ ทีนี้ถ้าบานออกมาเต็มช่อเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับ เหมือนเป็นกลุ่มผีเสื้อมาจับอยู่ด้วยกันเลยนะครับ นี่เริ่มจะโรยไปแล้วนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็คือมีบานหลายดอกนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สามดอกนะครับ ผีเสื้อแสนสวยนะครับ มีคนบอกมานะฮะ แล้วผมก็ไปหาข้อมูล ก็ปรากฏว่าใช่จริงๆด้วยนะครับ เขาชื่อดอกผีเสื้อแสนสวยนะครับ เขาชื่อดอกผีเสื้อแสนสวย สมชื่อนะฮะ งดงามสมกับชื่อนะครับ ไม่รู้ใครเป็นคนตั้งเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ การตั้งชื่อพันธุ์พืชอะไรต่างๆ ผมเชื่อว่าในเมืองไทยเนี่ย ก็คือแบบจะตั้งให้สอดคล้องกับ อ่า รูปลักษณ์ของเขาหรือว่าสรรพคุณของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะตั้งชื่อ ตั้งชื่อของพืชนะฮะ พุ่มของ อ่า เอื้องไหมนาด่างต้นนี้ แบบไม่ค่อยสวย เพราะว่าเขาอาจจะแบบไม่โดนแสงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เอื้องไหมนาด่างต้นนี้นะครับ จริงๆแล้วพุ่มนั้นจะสวยกว่า แต่เขาก็ไม่โดนแสงเหมือนกันนะ อาจจะมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เขาไม่สวยนะครับ อืม นี่คือดอนนี่ ไอ้ดอนย่านะครับ ผมชอบเรียกว่าดอนนี่ ดอนย่าออโรรานะครับ มีเหมือนกันนะ มีเหมือนกัน ดอนย่าออโรรา อืม ฮะ กล้วย กล้วยของเราที่นี่เป็นกล้วย กล้วยหอมใหญ่ๆนะครับ กล้วยหอมพันธุ์ใหญ่ๆอ่ะ ที่มันสุกแล้วยังสีเขียวอยู่เลยอ่ะ นะฮะ อืม นี่เกรวินเลียอีกพันหนึ่งนะครับ แต่ต้นนี้ไม่เห็นเป็นดอกเลย เกรวิเลียอีกพันหนึ่ง อีกสายพันหนึ่ง ดอกอันนี้บานแล้วทุกคนผม ขอเด็ดหน่อยนะ ขอเด็ดหน่อยนะครับ เอาไปดม เนี่ย ออกอะไรดอกส้นกลิ่นเหรอ หอมดีนะ นะครับ อืม แล้วคือ น้องเขา กำลังตัดอยู่ เนี่ย ก็ ต้องตัดให้หมดอะครับ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยแบบ มันคุมลำบาก มันจะคุมลำบาก ถ้ามันโตขึ้นมาแล้วแบบกิ่งแข็งๆสูงๆเนี่ยโดยเฉพาะอยู่ในเมือง มันคุมลำบากนะครับ นี่คือพร้อมส่งนะครับ ถ้าใครอยาก pre-order ถ้าใครอยากออเดอร์นะครับ นี่คือพร้อมส่งนะฮะ เหมือน เอ่อ จะเป็นกระถางเล็กนะครับ เป็น ฝรั่งพุทรา เป็นฝรั่งพุทรา ลุงที่แกสั่งลีกวนยูไปอ่ะไม่รู้ได้รับหรือยัง ก็ส่งไปในเชียงใหม่ด้วยกันอ่ะน่าน่าจะได้รับวันเนี้ย นะครับ นี่คือ เกรวิเลีย ลิลลี่ป๊อปหรือเปล่า นะฮะ นู่นเลยนะฮะ ก็ ลักษณะ ลักษณะของ เอ่อ เหมือนเหมือนมันจะต้องแบบ ตัด ตัดทุกปีอะทุกหน้าฝนอะทุกคน มันจะขึ้นโตเร็วมากนะ แล้วทีนี้แบบการที่จะแบบจะตัด ไอ้ ลำต้นที่มันตรงๆอ่ะมันก็แบบต้องมีค่าใช้จ่ายในการตัดนะ เดี๋ยวมันจะโค่นเดี๋ยวมันจะอะไรอีกนะครับ อืม นี่ฮะปัญหาทุกที่มีทางแก้ไขนะครับทุกคน อืม นี่อีพีพลู อีพีพูฉีก โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาพูดคุยกันนะฮะ อ่า ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศของสวนนะฮะ ของเช้าวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ มาร่วมพูดคุยกันนะครับ ใครที่ต้องการสอบถามหรือว่าใครที่ต้องการแสดงความคิดความคิดเห็นนะฮะ ก็ที่คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับ มาร่วมพูดคุยกันนะฮะ มาชมพันไม้ใบหญ้าด้วยกันนะครับ บรรยากาศสีเขียวร่มรื่นตานะครับ ลำไยนะบรรยากาศบรรยากาศสีเขียวแบบนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากจะสอบถามอะไรนะฮะก็ทักมาได้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ